สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักเช่นเคย เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่านะพี่น้อง พี่น้องทางใกล้ทางไกลทางฝั่งต่างประเทศทั่วโลกเด้อพี่น้องจ๋าวันนี้พี่ใจก็จะพามาสรุปตัวเลขของห้าลาวของวันที่สิบสองกันเนาะพี่น้อง เราไปสรุปกันเลยเนาะว่ามันเข้าตัวไหนมั่งที่พี่ใจให้เนาะ สำหรับลาวสตาร์ผลที่ออกศูนย์ สาม เจ็ด เก้า ห้า พี่น้องเอ้ยเสียดายศูนย์ สาม แปดดูสินี่แต้มเดียวเนาะไม่น่าได้สามตัวตัวนี้เด้อพี่น้องสาม เจ็ดก็มาเนาะ สามเจ็ดมาเด้อพี่น้องเด้อ นี่เห็นไหมตัวนี้จับคู่ พี่ใจบอกใช้จับคู่สองตัวสามตัวเนาะนี่เขาก็มาสามเจ็ดพี่ใจก็จับไปให้เนาะ นะคะมาวิ่งรูดที่สามนะคะแล้วก็เข้าที่ ตัวเจาะสามเจ็ดแล้วก็บนข้างบนเนาะเก้าห้าค่ะพี่น้องจ้าเก้าห้า อ่ะเก้าห้าไม่มีเนาะเพราะพี่ใจไม่มีเก้าโอเค ไม่เป็นไรเราก็ได้ตัวนี้ไปแล้วนะคะสามัคคีรอบสามัคคีผลที่ออกหนึ่งเก้าเจ็ดสี่หนึ่งนะ เก้าเจ็ด มาแต่เจ็ดพี่น้อง เจ็ดตัวนี้ก็จะไปเจ็ดเก้าตัวนี้นะนี่จะเป็นเจ็ดเก้าตัวนี้เพราะพี่ใจบอกว่าถ้าใครชอบเจ็ดก็เอาเป็นเจ็ดไปเนาะแต่ว่าพี่ใจไม่มี เก้านะคะพี่น้อง ตัวนี้ก็ ถือว่าเข้าแค่เจ็ดเนาะ นะคะเข้าแค่เจ็ดตัวจับคู่ข้างบนเนาะ มันมีแต่เจ็ดหกถ้าอันนี้ก็เป็นถ้ากลับหัวให้ก็จะเป็นเก้านะตัวนี้ถ้ากลับหัวให้เนาะ ก็ไม่เป็นไรพี่น้องจ๋าเราได้ อ่าวิ่งเร็วหลักร้อยแล้วก็สี่หนึ่งหนึ่งสี่พี่น้องจ๋า สี่หนึ่งหนึ่งสี่ก็มามาในเด่นสี่นะคะ เราก็เข้าวิ่งรูดที่หนึ่งด้วยนะคะ เข้าที่สี่หนึ่งตัวเจาะนะคะ อ่าต่อไปลาว วี ไอ พี จ้ะพี่น้องจะลาว วี ไอ พี ผลที่ออก หนึ่งแปดสี่เก้าหนึ่งไอ้ยาพี่น้องจ๋า แปด นะคะแปดสี่อ่ะ แปดสี่มาคู่กับตัวนี้เนาะแต่ขาดหนึ่งไปอ่ะพี่น้องจ๋า เข้าที่วิ่งแปดนะคะ ก็คือแปดสี่เนาะมาเข้าที่อ่า ตัวกลับนะคะ ถ้าเป็นถ้าใช้แปดกับตัวนี้นะมาที่นี่แปดสี่ตัวนี้นะ อ่านะคะพี่น้องเก้าหนึ่งค่ะพี่น้องจ๋า อันนี้สองเด้งมีใครได้ด้วยบ่มีใครได้กับพี่ใจด้วยเนาะ เก้าหนึ่งนะคะอันนี้สำหรับวิ่งรูดเห็นไหมเน้นรูดฝั่งนี้เนาะบางทีพี่ใจบอกบางทีชุดรวมไม่มีนะคะมันจะมา ตัว วิ่งรูดนี่จ้ะ ค่อนข้างจะไม่ใช่ว่ามันเข้าแล้วพี่ใจโม้เนาะ ให้เพื่อนๆไปดูคลิปทุกคลิปนะคะเข้าทุกวันนะสำหรับสายรูดนะคะ อ่ะต่อไปสามัคคี วี ไอ พี พี่น้องจ๋าสามัคคี วี ไอ พี ผลออกสี่ สอง สาม สอง สี่นะคะมาในชุดรวม อ่ะนี่สอง สาม สอง สี่ นี่สอง สาม สอง สี่อยู่นี่พี่น้องจ๋า สอง สาม สอง สี่เนาะ อ่ะสอง สาม สอง สี่นะเข้าที่ ตัวสองของ อ่า โอ้สี่สองสามพี่น้องสี่สองสามมาครบนี่สามตัว สามตัวแตกเลยนะคะอันนี้ อันนี้แตกสามตัวนะ สามตัวแตกในเด่นนะคะเพื่อนเด่นจับคู่นะ อ่าสองสามสองสี่ก็มาสี่สองสามก็มาสามตัวพวกน้องดูสิ สี่สองสามนะคะ แล้วก็สตาร์ วี ไอ พี จ้ะพี่น้องสตาร์ วี ไอ พี ผลที่ออกห้าหกสี่ ศูนย์หนึ่งนะคะหกสี่สี่หกอ่า สี่หก <coughs> มาตัวนี้นะ ขอโทษขออภัย <coughs> ห้า ห้าหกสี่จ้ะพี่น้องห้าหกสี่ก็สามตัวนะถ้าใครมองดีๆนะ อ่ะตัวนี้ก็จะมาที่ สามตัว ในชุดเด่น นะคะชุดเด่นนะชุดเด่นจับคู่เนาะ นะคะแล้วก็อ่า ส่วนวิ่งรูดไม่เข้านะพี่น้องจ๋าวิ่งรูดไม่เข้าเนาะศูนย์หนึ่งก็ไม่มีค่ะพี่น้องจ๋าแต่จะได้ตัวนี้ที่ สามตัวจับคู่ข้างบน เนาะแล้วก็ได้ในสี่หกอ่ะตัวกลับนะคะ ตัวกลับนะสี่หกหกสี่เนาะอันนี้หลุดนะคะศูนย์หนึ่ง โอเคยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะพี่น้องจ๋าที่มาหยิบมาจับเอาตัวเลขไปเนาะ พี่ใจทำแล้วมีคนมาเอาพี่ใจก็ดีใจด้วยนะคะ ทำแล้วไม่มีใครมาเอาพี่ใจก็รวยคนเดียวเด้อพี่น้อง <laughs> โอ้ยเนาะ เพื่อความสนุกสนานให้มีสีใสสีสันอย่าไปถือสาพี่ใจเด้อพี่น้องต่อไปเราไปวันที่สิบสามกันเลยพี่น้องจ๋าวันที่สิบสามเนาะพี่ใจก็ยังให้เด่นอยู่ที่สาม สี่ ห้านะ ตัวเด่นก็คือจะเป็นตัวน้ำเงินนะคะเพื่อนๆส่วนสีแดงพี่ใจเห็นไหมดูที่ดีๆใช้จับคู่สองตัวสามตัวในในเนี้ยเขาต้องมาแน่นอนเหมือนทุกครั้ง เข้าทุกวันนะพี่น้องตัวเลขไม่กี่ตัวเองนะเพื่อนๆลองจับดูนะ เพื่อนๆลองจับดูนะคะสำหรับเด่นพี่ใจก็วางให้เหมือนเดิมนะคะถ้าใครเอาสามศูนย์ต้องเอาแปดศูนย์ไปด้วย นะคะเพราะว่าเขาเป็นเลขพี่น้อง อ่าถ้าไม่ชอบที่พี่ใจเจาะให้ก็สามารถหยิบจับเอาได้ไม่ใช่ว่าตัวที่ไม่เจาะเขาไม่มานะเมื่อเมื่อวานนี้ก็รู้สึกจะเป็นตัวอะไรอะ สี่หนึ่งหรืออะไรที่มานะคะพี่น้อง เนาะสำหรับสี่ก็อันนี้ก็คือพี่ใจจับคู่ให้นะอันนี้เป็นตัวจับคู่ให้นะ สี่ศูนย์ก็เอาเจ็ดศูนย์ไปด้วยนะคะสี่สามเอาสี่แปด อย่างนี้นะตามตัวอย่างที่พี่ใจทำให้ นะคะพี่น้องก็ดูตามนี้แล้วกันนะคะส่วนอันนี้ เห็นไหม อ่า เอฟ ซี คนใหม่เข้ามาต้องดูให้ดีเจาะเด่นห้าลาววิ่งรูด อันนี้พี่ใจจะเขียนทุกคลิปเน้นรูด ถ้าใครจับได้ก็จับนะถ้าใครเจาะได้ก็จับเจาะเลย ลาวสตาร์ก็ห้าสี่ สี่กับเจ็ดสามัคคีหนึ่งกับเจ็ด เจ็ดกับสี่ลาว วี ไอ พี เก้ากับแปดนะอย่างนี้พี่ใจวางให้อย่างนี้นะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้พี่ใจก็ฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก่อนออกไปนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆและก็พยายามจะหาตัวเลขที่แม่นๆมาฝากพี่น้องเนาะก็อย่าลืมนะทางช่องมีเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า อายุสิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณการรับชมพี่น้องจ๋าขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคมีลาภกับพี่ใจทุกๆวันนะคะพี่น้องจ๋าอ่าสวัสดีค่ะ